ไอ้คำว่าใจหนักนั่นหมายความว่าใจไม่ยกขึ้นสู่อารมณ์ การปฏิบัติพระกรรมฐานแบบนี้จะต้องมีความฉลาด ไม่ใช่ปฏิบัติแบบโง่ แล้วก็ต้องรู้จักการวางอารมณ์ไม่ใช่แบกอารมณ์ และรู้จักวางภาระไม่ใช่แบกภาระ ตอนนี้ก็หมายความว่าการเจริญพระกรรมฐานกี่แบบก็ตามย่อมมีอารมณ์เสมอกันหมด คือหนึ่ง เราจะต้องตัดกังวลเสียหมดตามที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าปริโภ ขึ้นชื่อว่าความกังวลใดๆต้องไม่มีกับเรา รายการที่สอง ทุกท่านจะต้องมีศีลบริสุทธิ์ คำว่าศีลบริสุทธิ์นี่ถ้าจะบริสุทธิ์เฉพาะเวลาปฏิบัติกรรมฐานไม่มีผล เราจะสังเกตกันได้ว่าคนที่ศีลไม่บริสุทธิ์ อารมณ์ทิพยคุยานไม่เกิด หรือบางท่านศีลบริสุทธิ์แต่ว่าบริสุทธิ์ไม่มากบกพร่องในศีลแต่ศีลไม่ถึงกับขาด มีสมาธิพอสมควร สามารถจะยกจิตขึ้นสู่เขตพระจุลามณีเจดีย์สถานได้ แต่ว่าเข้าพระจุลามณีไม่ได้ อย่างนี้ที่ว่าผู้นั้นเป็นผู้บกพร่องในศีล คือการปฏิบัติแบบนี้แหละจับคนได้ไม่ผิด ถ้าหากว่าศีลบริสุทธิ์สมาธิทรงตัวดี คำว่าสมาธิทรงตัวดีที่ก็แนะนำบอกว่า ให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกและภาวนาว่านะมะพะทะ เวลาหายใจเข้าว่านะมะเวลาหายใจออกว่าพะทะ บางคนบอกว่าเหนื่อยเกินไปอย่างอื่นได้ไหมก็ได้ ถ้าว่าจิตของท่านมีสมาธิดีมีศีลดี แต่ว่าวิปัสสนาญาณคืออารมณ์ปลดของท่านไม่ดี ก็ไปกันแบบประเภทคนไปในแดนขมุกขมัว หมายความว่าเวลาใกล้ค่ำพระอาทิตย์ตกดินแล้ว แต่พระจันทร์ยังไม่ทันจะขึ้นเวลานั้นขมุกขมัวการรู้สึกเห็นภาพก็จะเห็นแบบนั้นดำๆทึมๆการรู้เห็นแบบนั้นก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าจิตของเราอยู่ในขั้นของฌานโลกี ถ้าอารมณ์จิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทอยู่ในอารมณ์ของพระโสดาบัน การความรู้สึกเห็นก็จะเห็นคล้ายๆกับว่า เมื่อแสงจันทร์ตกไปแสงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นอารมณ์ที่สองขึ้นมาแล้ว อารมณ์ที่สองก็ได้กระแสงทองขึ้น ยังมีความสว่างขนาดนั้นเห็นหน้ากันถนัด แต่ว่าไม่แจ่มใสเยอะเกินไป ถ้าอารมณ์ใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทเข้าเขตถึงพระอนาคามี ถ้าเข้าถึงพระอนาคามีนี่คล่องตัวทุกอย่าง การมีความรู้สึกเห็นทางจิตคือเห็นชัดเจนแจ่มใสเหมือนกับเรานั่งเห็นอยู่เวลานี้ และจะเคลื่อนตัวไปไหนก็เร็วฉับพลันพอนึกปุ๊บก็ถึงปับ นี่การจะดีหรือไม่ดีเห็นชัดหรือไม่ชัดไม่ใช่เป็นหน้าที่ของครูผู้สอน เป็นหน้าที่ของพวกท่านเอง ครูมีหน้าที่เหมือนกับพ่อครัวแม่ครัว มีหน้าที่ทำอาหาร เมื่อทำอาหารเราวางไว้ข้างหน้า เมื่อท่านไม่กินก็ไม่มีใครเขาจับยัดปากเข้าไปหรอก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่สนใจเพราะเราเลว ความเลวของเรานี่ใครจะแก้ไม่ได้นอกจากเราอย่างเดียว เลวก็เลวยังไงก็จะพูดให้ฟัง ตามระเบียบของการเจริญพระกรรมฐานอันดับแรก เราจะต้องตัดความกังวลคือความห่วงใยทั้งหมดทุกอย่าง จะไม่กังวลถึงทรัพย์สินต่างๆคือที่เป็นของเราและเป็นเรื่องของเรา หมายความว่าเวลานี้เนี่ยเราจะไม่เอาใจไปยุ่งกับทรัพย์สินต่างๆทั้งหมด ทั้งบ้านทั้งเรือนทั้งทรัพย์สินเงินทองอะไรก็ตามไม่อยู่ รายการที่สองจะไม่ห่วงสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ สามเราจะไม่ห่วงบิดามารดาบุตรธิดาสามีและบุคคลผู้เนื่องถึงกัน และรายการที่สี่เราจะไม่ไม่ห่วงร่างกายของเรา ตัดเสียหมด เอาจิตอย่างลงสู่ธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส วันบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ความรู้นี้เป็นความรู้ของพระพุทธเจ้า และผลที่จะพึงได้รับก็ผลเป็นผลที่ได้รับเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าที่ได้รับแต่เรากำลังของเราอ่อนกว่า วันนั้นพระพุทธเจ้าได้รับแรก เปนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ แล้วก็มาจุตูปปาติญาณรู้ว่าคนที่มานั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมดก่อนจะมาเป็นคนนี่มาจากไหน ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน แต่ก็เราก็อยากเข้าไปนิดเป็นการได้มโนยิทธิมีฤทธิ์ทางใจ นี่เป็นอันว่าเราจะต้องตัดกำลังใจอย่างพระพุทธเจ้าตัดกังวล ตัดกังวลนอกไม่สำคัญเท่าตัดกังวลใน เราเป็นคนไม่มีอะไรทั้งหมด พ่อไม่มีแม่ไม่มีลูกไม่มีผัวไม่มีเมียไม่มีทรัพย์สินไม่มี แม้แต่ร่างกายของเราที่ตั้งอยู่เวลานี้ร่างกายมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายเป็นเปรียบเหมือนเสมือนบ้านเช่าชั่วคราวมันแก่ไปทุกวัน และมันก็มีอาการป่วยในที่สุดมันก็ตาย มันตายเราไม่ได้ตาย คำว่ามันตายก็หมายถึงร่างกายตายแต่จิตใจไม่ได้ตายไปด้วย เมื่อจิตใจไม่ตายถ้าจิตดีจิตร่างกายตายจิตไม่ตายจิตมีอารมณ์ดีเป็นกุศลก็ไปสู่สวรรค์บ้างพรหมโลกบ้างนิพพานบ้าง ถ้าจิตเลวก็ไปตกนรกบ้างไปเป็นเปรตบ้างไปอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างมาเป็นคนบ้าง การที่มาเป็นคนไม่ได้หมายว่าจิตดีนะจิตมันเลว มันติดอยู่ในอำนาจของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมมันจึงมาเป็นคน เกินการเกิดเป็นคนนี่อย่าทะนงตนและว่าวิเศษ เราเป็นทาสทุกอย่างทาสของตัณหา เราจึงมีความทุกข์ เป็นอันว่าให้ทุกคนตัดกังวลเสียโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัดร่างกายเราโดยเฉพาะ วันนั้นพระพุทธเจ้าท่านทรงดำริว่า เมื่อนั่งอยู่ที่โคนต้นโพธิ์ท่านทรงตั้งใจว่าถ้าเราไม่ได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเป็นไทย เลือดและเนื้อจะแห้งไปแม้ชีวิตทินตินทรีย์จะตักใสเราก็ยอมพร้อมที่จะไม่ยอมลุกจากที่นี้ ถ้าไม่ได้ก็ขอให้มันตายไปเสีย มันจะตายก็เชิญตายร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา นี่เราก็ต้องตัดสินใจอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกัน เวลาที่เราปฏิบัติเราต้องตัดสินใจว่าเราพร้อม ขันธ์ห้ามันจะพังเมื่อไรก็ช่างมัน แต่ใจของเรานั้นต้องการพระนิพพาน เวลาเวลานี้ตัดสินใจเสีย เราเป็นบุคคลตัวผู้เดียวไม่มีใครทั้งหมด แม้แต่ร่างกายนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตก็ถือว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายมันเป็นธาตุสี่เข้ามาประชุมกัน ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟแบ่งแปลการสามสิบสอง ชาติทุกขาเมื่อจะเกิดมันก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เข้ามาถึงมันก็เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังเมื่อความตายจะเข้ามาถึงมันก็เป็นทุกข์ ก่อนที่จะตายการป่วยไข้ไม่สบายมีขึ้นมันก็เป็นทุกข์ การทำมาหากินมีความเหน็ดเหนื่อยมันก็เป็นทุกข์ เป็นนั้นว่าร่างกายนี้เป็นร่างกายฝังความทุกข์เก็บความทุกข์เอาไว้ทำให้ใจเราทุกข์ไปด้วย ฉะนั้นร่างกายนี้เราจะไม่มีมันอีก มีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายต่อไปร่างกายอย่างนี้ไม่มี การเกิดเป็นมนุษย์ไม่มีสำหรับเรา การเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็จะไม่มีสำหรับเราเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน ทีนี้คนที่จะถึงพระนิพพานเขาทำกันยังไง รักษากำลังใจต่อไป หนึ่งต้องมีศีลบริสุทธิ์เป็นปกติ สำหรับฆราวาสทรงศีลห้าบริสุทธิ์ ศีลห้านี่ทรงได้ถึงพระโสดากับสกิทาคามี ถ้าจิตก็เราเข้าถึงพระอนาคามี เราก็รักษาศีลแปด ศีลแปดไม่เกิดขึ้นมาเองพระอนาคามีเป็นพรหมจรรย์ ในเมื่อพระอนาคามีเข้ามาถึงศีลแปดก็เข้ามาถึง ในเรื่องของศีลนี่ไม่ใช่จะมาบริสุทธิ์กันวันนี้ ก็ควรจะบริสุทธิ์กันมาเสียก่อน ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์มาก่อนก็ให้ตัดสินใจกันเดี๋ยวนี้ ว่านับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปจนกว่าจะสิ้นลมปราณ เราจะรักศีลของเรายิ่งกว่ารักชีวิต เราจะพยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์ให้หมดทุกสิกขาบท ไม่ยอมให้สิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งบกพร่อง ตัดสินใจสินะ ในรายการต่อไปคนที่ไปพระนิพพานได้ก็ต้องทรงอารมณ์จิตมีสมาธิหรือมีความตั้งมั่นใจตั้งมั่นอยู่ในการละความโลภละความโกรธละความหลง คำว่าสมาธิก็แปลว่าตั้งใจ เอาจิตใจเข้าไปจดจ่ออยู่ในอารมณ์นั้น ความโลภเราทำลายด้วยการให้ทาน ความโกรธทำลายด้วยการรักษาศีล ความหลงทำลายด้วยการเจริญภาวนา ในเมื่อมีสมาธิดีแล้วก็ต้องมีวิปัสสนาญาณดีวิปัสสนาญาณดีก็ว่ามาตามที่แล้วเมื่อกี้นี้เราจะไม่มีความห่วงความกังวลใดๆทั้งหมด จำไว้ให้ดีนะ ถ้าจิตใจท่านมีความเข้มแข็งแบบนี้แล้วก็วันนี้มันก็ได้ มันไม่ยาก อารมณ์สมาธิคือการทรงตัวของจิต นี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน ที่ปฏิบัติได้แล้วหรือปฏิบัติไม่ได้ต้องทรงอารมณ์อย่างนี้ไว้เป็นปกติ คำว่าปกตินี่ให้มันทรงติดอยู่กับใจตลอดเวลา ไม่ใช่เรียกไปตั้งท่าตั้งทางเมื่อนั้นถึงจะทำมันนี่ถึงจะทำอารมณ์นั้นจะต้องเวลานั้นอารมณ์นี้ต้องเวลานี้ มันต้องทุกลมหายใจเข้าออก นี่เราฝึกเอาดีกัน ไม่ได้ฝึกเพื่อเที่ยวไปสวรรค์ไม่เที่ยวนรกเราฝึกเอานิพพานกันโดยตรง มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ นั่นก็หมายความว่ามีความต้องการพระนิพพานอย่างเดียว อรหันต์มีความรู้สึกยังไง มีความรู้สึกว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดี ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของคนอื่นก็ดี ร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่ที่แสนสกปรกที่เราอาศัยชั่วคราวเท่านั้น ไม่ช้ามันก็พัง เห็นคนเดินไปเดินมาจะสวยขนาดไหนก็ตามเห็นเต็มไปด้วยความสกปรกคิดว่าไม่ช้าเขาไปซากเป็นซากเป็นศพ เห็นทรัพย์สินทั้งหลายก็ถือว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่เป็นปัจจัยของความสุขมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ แต่คิดไปเสมอว่าชาตินี้ชาติสุดท้ายคือมนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดี จะไม่มีสำหรับเรา เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน พระอริยเจ้ามีอารมณ์สำคัญอยู่บทหนึ่งประจำใจ อารมณ์นั้นก็คือคำว่าช่างมัน ใครเขานินทาว่าร้ายก็ช่างมัน ใครเขาสรรเสริญก็ช่างมันไม่ถือเอาทั้งสองอย่าง ทุกขเวทนาจะเกิดทางกายและทางใจก็ช่างมัน ที่ว่ามาเสียกอยากโง่นี่โง่เกิดมามันก็เป็นอย่างนี้ แต่เราก็โง่ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายต่อไปไม่โง่แล้ว อารมณ์ใจสบายวางเฉยเป็นปกติ เห็นคนสวยมาก็ไม่มีอารมณ์รักมันเฉยๆเห็นเขาร่ำรวยมันก็เฉยๆที่ว่ารวยไม่ไม่ช้าก็ตาย ใครก็ยั่วเย้าให้เราโกรธเราเห็นว่าไอ้เรื่องคนยั่วเย้าให้เราโกรธมันแค่เราโกรธคนนั้นไม่ใช่คนดีเนี่ยคนบ้า เพราะอะไรเพราะคนถ้าเราเกลียดกันโกรธกันก็เป็นศัตรูกัน โบราณให้บอกว่าจึงจะถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา ถ้าเขาจะบ้าเขาบ้าเขาไปคนเดียวเราไม่อยากว่าโดยไม่ช่วยบ้ากัน ฉะนั้นขอทุกท่านจำไว้ให้ดีนะ ตอนนี้ก็มาแนะนำวิธีปฏิบัติกันสักนิดหนึ่ง ก็จับลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะเวลาหายใจออกนึกว่าพะทะจนกว่าครูผู้สอนจะเข้าไปแนะนำท่าน